ถือว่าเป็น REIT BUY BACK กองแรกของไทย ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขามีการประกาศออกมาในการช่วยเหลือกันด้วย Asset Asset Buyback นะครับ นั่นก็คือว่าขายให้กับสถาบันการเงินนะฮะแล้วก็สถาบันการเงินก็ให้ผลตอบแทนสถาบันการเงินไป แล้วก็ มีสัญญาในการซื้อคืน แต่ทีนี้เนี่ยอันนี้ไม่ใช่สถาบันการเงิน อันนี้เป็น REIT ก็คือขายให้กับผู้ลงทุนทุกคนเลย ผมผมผมขอแนวคิดตรงนี้ก่อน เพื่อทำให้ทุกคนทำความเข้าใจกันฮะคุณพจน์ฮะ
ครับสวัสดีทั้งสองท่านอีกครั้งนะครับ จริงๆ อันนี้มันเป็นมาตรการอันหนึ่ง เราสังเกตว่าตั้งแต่เกิดโควิดในช่วงเดือนมีนาปีที่แล้วเนี่ย ทั้งตลาดหลักทรัพย์ ทั้งแบงก์ชาติ ทั้งกลตนะครับ ร่วมมือกันช่วย ให้นักลงทุนนะครับ ที่ประสบปัญหาจากการหุ้นตก หรือล่าสุดก็คือว่า เรื่องทางพวก เอส เอ็ม อี บริษัทเล็กๆหน่อยที่ประสบปัญหาจากการล็อกดาวน์เนี่ยให้สามารถระดมทุนในช่วงที่สภาพคล่องขาดในตอนที่ล็อกดาวน์ การระดมทุนจากตลาดทุนเนี่ยเราจะทำยังไง ก็มีแนวคิดว่า เรา คนที่มีสินทรัพย์อยู่แล้วเอาสินทรัพย์มาใช้ประโยชน์นะครับ โดยการทำ REIT ตัวนี้เป็น REIT buyback หรือที่เราเรียกอีกชื่อ COVID REIT เนี่ยนะฮะ อีกอันหนึ่งมันก็มี project High Yield Bond Fund High Yield Bond เราก็ได้ยินอยู่แล้วก็คือเป็นการออกระดมทุนที่ เป็นการกู้เงินจากประชาชนโดยที่ จากบริษัทที่เล็กหน่อยนะครับ บริษัทเล็กหน่อยก็จะมี yield ที่สูงกว่า บริษัทแบบปตท.ปูนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เวลาเขาออกทุนกู้ ก็จะมีโปรเจกต์พวกนี้เพื่อมาช่วยนะครับ ระดมทุนจากตลาดทุนดังนั้นเมื่อมกราคมเนี่ยก็เลยมี จดหมายออกมาว่าสามารถทำ buyback REIT ได้ นะครับก็ก็เลยเป็นที่มาของของ
อืม
REIT ตัวนี้ ซึ่งบลจ.วันก็ แน่นอนชอบเป็นคนแรกของตลาดที่ที่จะตอบสนองพระราชโองการ แล้วก็เอามาทำเป็น product ให้ประชาชนครับ
ครับผมและถ้าเกิดว่าดูสินทรัพย์ที่เข้าไปนั่นก็คือ Royal Orchid นะฮะ Sheraton นะฮะ อธิบายหน่อยนึงฮะคือคือสินทรัพย์นี้ก็จะเข้าไปอยู่ในกองนี้ถูกไหมฮะคือ REIT นี้อ่าจะจะจะเป็นผู้ผู้ผู้ครอบครองสินทรัพย์นี้ถูกไหมครับอธิบายเลยฮะ
ถูกต้องครับ ก็จริงๆต้องเรียนว่าบริษัทที่เป็น partner กับเราที่เป็นสปอนเซอร์ของของ REIT ตัวนี้เนี่ย เป็นกลุ่มบริษัท Property Perfect นะครับ ซึ่งออกกอง Property Fund กับเรามา ตัวหนึ่งเมื่อก่อน แล้วก็ในสี่ปีที่แล้วก็ออกตัว กา REIT นะฮะ ก็คือ Grand Asset Hospitality REIT ที่เป็น Sheraton หัวหินด้วย ตัวนั้นก็ Freehold หกเปอร์เซ็นต์ รอบนี้เขาก็จะมีสินทรัพย์ มากมายนะฮะ เช่นโรงแรม Westin ที่ตรงอโศก เอ่อ Hyatt Regency ตรงซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด ยังมีคิโลโลที่เป็นสกีรีสอร์ทที่ฮอกไกโดด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นเราเรียกตัวนี้ว่า trophy asset นะครับเพราะว่าที่ดินที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนครเนี่ยถ้าให้คุณไปหาซื้อเนี่ยนะตอนนี้ห้าไร่กว่าอย่างเงี้ยไม่มีอีกแล้วนะครับนั้นเป็นที่ดินที่หวงแหนมากแต่ว่าพอมีกฎ buyback REIT ก็เลยมีการคุยกันว่าเราเอาตัวนี้มา ทำเป็น REIT ก่อนนะครับซึ่งเจ้าของ ตอนนี้สิ่งที่เรา structure กับเขาก็คือว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดช่วงนี้เป็นช่วงไม่มีนักท่องเที่ยวเราทำยังไงให้ REIT ตัวนี้น่าสนใจเราก็เลย structure ตัวโรงแรมเนี้ยอย่างอย่างแรกเลยคือให้กรรมสิทธิ์สมบูรณ์คือเป็น freehold asset คำว่ากรรมสิทธิ์สมบูรณ์เมื่อกี้เห็นคุณ เฉลิมชัยพูดเรื่อง Central REIT ซี พี เอ็น REIT ซี พี เอ็น REIT เนี่ยเป็น leasehold ครับยี่สิบห้า
อืม
สามสิบ ปีเขาใส่พระรามสองพระรามสามปิ่นเกล้าหลังจากนั้นก็ระดมทุนจากการเอาเชียงใหม่เข้ามาใส่พอได้เงินก็เอาไปสร้างเซ็นทรัลอีกจังหวัดหนึ่งเซ็นทรัลก็คงจะมีเซ็นทรัลทุกจังหวัดในที่สุดในเมืองไทยนะครับ พวกนี้เป็น leasehold พอใส่เข้ามาอายุ ยี่สิบห้า ปีสมมุติพอกองรันไปสักสามปีเหลือยี่สิบสองปีใส่ตัวใหม่อายุก็กระโดดไปเป็นยี่สิบแปดปีนั่นคือ REIT ปกติที่ใส่สินทรัพย์เพิ่มไปเรื่อยๆระดมทุนไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเงินไปใช้ลงทุนต่อไป REIT ตัวนี้เรา structure แค่ห้าปีเท่านั้นนะครับ พวกนั้นคือ leasehold คือกรรมสิทธิ์คือได้แค่สิ่งปลูกสร้าง กรรมสิทธิ์คือได้แค่รายได้ของของ ตัว
ค่าเช่า
ค่าเช่า
ครับ
ตัวนี้เนี่ยคือเวลาเราได้ยินคำว่า freehold คือได้ทั้งที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ทุกอย่างที่อยู่ในตรงนี้นะครับที่ดินแม่น้ำห้าไร่กว่า
อืม
ตึกตรงนี้ที่เมื่อกี้เห็นใหญ่ๆเนี่ยเป็นตึกที่ใหญ่ที่สุดห้องนอนเยอะที่สุดนะฮะเจ็ดร้อยยี่สิบหกห้องนอนทุกห้องนอนเห็นวิวแม่น้ำเราจะเห็นมีโรงแรมเปิดใหม่แถวแม่น้ำเจ้าพระยาปีสองปีที่ผ่านมาพวกนั้นประมาณร้อยกว่าห้องนะอันนี้เจ็ดร้อยยี่สิบหกห้องห้องอาหารหกห้องมี convention center มีที่ประชุมได้เป็นพันนะครับดังนั้นตัวนี้ก็คือเอาที่ดินทำเลทองมากๆนะครับ แล้วก็เอามาใส่แล้วก็คนที่ลงทุนเนี่ยก็จะเป็นเจ้าของที่ดินนะครับก็คือคำว่ากรรมสิทธิ์สมบูรณ์
ครับอ่ามูลมูลค่าที่ที่ที่ลงทุนนะฮะคนก็ต้องถามแล้วว่าอย่างเงี้ยนะถ้าเป็น REIT REIT คือซื้อนะแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นอ่าซื้อมาแล้วเจ้าของมีสิทธิ์ในการซื้อคืนภายในเท่าไหร่ฮะห้าปีถูกไหมฮะ
ห้าปีแต่มีสิทธิ์ซื้อคืนหลังปีที่สามและปีที่สี่คือความ
โอเค
ความสวยงามของตัวนี้คือเราก็คิดว่านักลงทุนก็คงมีความกลัวเรื่องว่าเอ๊ะแล้วจะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายปันผลเพราะช่วงนี้ไม่มีนักท่องเที่ยว เราก็เลยทำเป็น structure ที่เป็น guarantee ก็คือว่าเงินที่เราระดมส่วนหนึ่งเราจะล็อกไว้จ่ายปันผลเลย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ครับในขณะเดียวกันเจ้าของเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าโอเค
อืม
วัตถุประสงค์ของ REIT ตัวนี้คือช่วยสภาพคล่องของผู้ประกอบการใช่ไหมครับเขาก็เลยมองว่าถ้าอีกสามปีสี่ปีเขาได้เงินมา เขาอาจจะรีบซื้อคืนมันยังโดยไม่ต้องถึงอายุห้าปีก็ได้ นะฮะฉะนั้นเรา structure ตัวนี้ให้ทั้งตัวเจ้าของเองแล้วก็ให้ทั้งผู้ลงทุนได้สบายใจทั้งสองฝ่าย
ครับผมมูลค่าในการซื้อดีกว่านะฮะเท่าไหร่ฮะมูลค่าในการซื้อซื้อซื้อไอ้ตัวนี้เข้ามาก่อนอือฮึ
ใช่ครับ ต้องต้องเรียนนะครับว่าการประเมินที่ดินตรงนี้การประเมินที่ดินตรงนี้โดยเอาโควิดเข้ามาอยู่ใน factor แล้วนะฮะหน้านี้จะสังเกตว่า ประเมินโดย Knight Frank เป็นบริษัท global valuation company property company แล้วก็ valuation and consultants นะครับสองเจ้าเนี่ยประเมินตรงเนี้ย ราคาใกล้เคียงกันก็คือ ห้าพันสองร้อย ล้าน เราซื้อกอง trust เนี่ยเราจะซื้อสินทรัพย์เนี่ยไม่เกิน สี่พันห้าร้อย ล้าน นะครับซึ่งแปลว่าอะไรมันต่ำกว่าการราคาประเมินเจ็ดร้อยยี่สิบล้านหรือประมาณเกือบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราซื้อสินทรัพย์นี้ที่ discount นะฮะเพื่อให้ผู้ลงทุนรู้สึกว่าอีกห้าปีข้างหน้าสินทรัพย์ตรงนี้มันน่าจะราคาขึ้นไปเยอะมากนะฮะฉะนั้นเจ้าของเขาซื้อคืนแน่นอน
ครับอันนี้คือเป็นการประเมินในราคาปัจจุบันถูกไหม
อันนี้เป็นการประเมินราคาปัจจุบันเลยใช่ครับ
ไม่ใช่มองไปห้าปีแล้วประเมินในนี้กลับคืนมาไม่ใช่
ไม่ไม่แล้วก็แล้วก็ไม่ได้ประเมินย้อนหลังห้าปีที่แล้วด้วยประเมินในช่วงโควิดเนี่ยแหละฉะนั้นจริงๆถ้าประเมินไม่มีโควิดตรงนี้ต้องสูงกว่าตรงนี้แน่นอน คราวนี้จะอธิบายตอบคำถามเมื่อกี้ว่า เราบอกว่าตัวนี้มันเป็น REIT ห้าปีแต่เจ้าของมีสิทธิ์ซื้อหลังปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้าปีที่ห้าต้องซื้อคืนปีที่สามที่สี่เป็น option นะครับ เราซื้อมา สี่พันห้าร้อย ล้านจากราคาประเมิน ห้าพันสองร้อย ถ้าครบปีที่สามเจ้าของมีเงินและอยากที่จะซื้อ ที่ดินตรงนี้หรือกรรมสิทธิ์ของ asset ตรงนี้คืนเนี่ยเขาจะซื้อที่ สี่พันเจ็ดร้อย ล้าน เท่ากับว่าถ้าเมื่อไหร่เขาซื้อเนี่ย คูปองที่เราได้ dividend หรือปันผลที่เราได้ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีมันจะ top up เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ไอ อาร์ อาร์ ทันที อ่ะสมมติว่าจบปีที่สามเขาไม่ซื้อปีที่สี่เขามาซื้อที่ราคาสูงขึ้น สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านเนี่ย ก็คำนวณเป็น ไอ อาร์ อาร์ on top ย้อนหลังกลับไปสี่ปีที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน และปีที่ห้าเป็นปีที่เขาต้องซื้อคืนและเป็นราคาซื้อคืนที่สูงที่สุดคือประมาณ สี่พันเก้าร้อย ล้านเนี่ย เขาก็จะซื้อคืนโดยที่ทำให้ ไอ อาร์ อาร์ ย้อนหลังทั้งห้าปีเลยนะครับ ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นในขณะที่เราได้ปันผลตัวเนี้ยที่เราล็อกการันตีไว้เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในสามปีแรกเนี่ย เมื่อไหร่ที่เขาซื้อคืน หกเปอร์เซ็นต์ นี้จะกลายเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ ทันที ฉะนั้นลักษณะเรามองดูนะว่า REIT เนี้ย structure คล้ายๆอะไร callable bond ห้าปี คล้ายๆหุ้นกู้ห้าปีเลยที่มีสิทธิ์ซื้อคืนหลังปีที่สามปีที่สี่ หุ้นกู้ที่มีหลักประกันด้วยนะครับหลักประกันเป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างธรรมดาเราซื้อหุ้นกู้อย่างล่าสุดมี ซี พี โอ ออกหุ้นกู้ห้าปีได้ สามเปอร์เซ็นต์ หรือ ก่อนหน้านี้มี True หุ้นกู้ห้าปีที่ประมาณ สี่จุดสอง หุ้นกู้พวกนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าเป็นหุ้นกู้ที่ unsecure นะ unsecure bond ก็คือว่าไม่มีหลักประกันอะไรข้างหลังเลยถ้าหุ้นถ้าครบอายุกำหนดเขาไม่จ่ายแปลว่าเราต้องไปเข้ากระบวนการศาลหรือในกรณีอย่างเราจะเห็นหุ้นกู้การบินไทยเนี่ยเข้ากระบวนการฟื้นฟูซึ่งใช้เวลานานมากตอนนี้เราก็พอเข้ากระบวนการฟื้นฟูหุ้นกู้บอนด์ใครถือหุ้นกู้การบินไทยก็ต้องรอไปอีกเจ็ดปีเพราะเขาบวกอายุไปอีกเจ็ดปีกว่าจะได้เงินต้นคืน นะครับตัวนี้ มีหลักประกันเป็นที่ดินและสิ่งปลูกสร้างฉะนั้นเมื่อถึงเวลาถ้าเจ้าของไม่ซื้อคืนซึ่งผมคิดว่าเขาซื้อคืนแน่ๆเพราะว่าอย่างที่บอกนี่คือทำเลทองของเขา ทำเลทองที่สุดในทุกอันที่เขามีเลยก็ว่าได้เนี่ย เราก็สามารถ ในฐานะผู้จัดการกองทุนบลจ.วรรณเป็น REIT Manager เอาตัวนี้ไปขายทอดตลาด ภายในหกเดือน ต้องบอกว่าไม่ต้องผ่านกระบวนการศาลด้วยกระบวนการศาลเมืองไทยเราก็รู้ว่าเป็นยังไงนะครับฉะนั้นเราเอาตัวนี้ไปขายหกเดือนและในหกเดือนเนี่ยเรา structure ให้มี reserve จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ ให้ด้วยนะคือครึ่งหนึ่งของ หกเปอร์เซ็นต์ น่ะ สมมติว่าต้องใช้เวลาอีกครึ่งปีเพื่อเพื่อรอขายทอดตลาดเนี่ย เรามีคูปองให้ด้วย นะครับ
อืม
ฉะนั้นเรา structure แบบครอบคลุม ทุกอย่างเลยแล้วก็รัดกุมมากนะครับแล้วก็ ก็ก็มี return ที่ค่อนข้างสูงเพราะเรามองตอนนี้เงินฝากก็ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปันผลหุ้นก็ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ หุ้นกู้ส่วนใหญ่ก็จ่ายประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะสามารถให้เราได้ประมาณสองเท่าของ ผลตอบแทนทั่วไปนะครับ
อืมครับก็จะเห็นภาพได้นะฮะคือปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดเราพูดถึงเนี่ยก็คือว่าเราก็จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแหละก็เป็นเงินเขาเรียกว่าเป็นสภาพคล่องมาทุกปีทุกปีทุกปีแต่เวลาถ้าเกิดว่าเขาซื้อคืนปุ๊บเนี่ย <laughs> มันจะกระโดดเลยว่ากันง่ายๆไม่ว่าจะเป็นปีที่สามปีที่สี่ปีที่ห้านะครับซึ่งจุดนี้ถ้าสมมุติว่าไม่ซื้อคืน
ใช่
ทีนี้ยิ้มเลย
ใช่
บรรดา <laughs> ไม่คืนไม่คืนภายในห้าปียิ้มเลยอ่ะ
ไม่นี่นี่นะ เขาเขาเขาต้องซื้อคืน สี่พันเก้าร้อย นะสมมติเขาซื้อคืนปีที่ห้าเขาซื้อคืน สี่พันเก้าร้อย จากที่เราลงทุนไป สี่พันห้าร้อย
อ่าใช่ใช่ถูกต้อง
ถ้าไม่ซื้อคืนมีลูกค้าผมบางคนบอกขอให้ไม่ซื้อคืนเถอะเพราะมันจะมา ห้าพัน หกพัน อีกห้าปีครึ่งเราลองคิดสิว่าตลาดจะเป็นยังไงนักท่องเที่ยวกลับมาแม่น้ำเจ้าพระยา นะฮะ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิแต่ถ้าสมมุติว่าอ่าปีที่สองปีที่สามเขาเขาผิดอ่ะเขาผิดนัดคือหา หกเปอร์เซ็นต์ มาจ่ายให้ไม่ได้
ไม่ตัวนี้เราล็อกไว้แล้วครับเราระดมทุน
เอาไปเลยนะ
ต้องขอเรียนนะว่า สี่พันห้าร้อย ล้านที่เราซื้อ discount มา สิบเจ็ด เอ่อ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ในนี้จะมีการระดมทุนจากประชาชน สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน และอีก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ล้านคือการปล่อยกู้ของธนาคารออมสิน อันนี้ผมไม่ทราบว่าทางนี้เคยเห็นแบงก์รัฐช่วยปล่อยกู้ใน REIT ไอ พี โอ ไหมไม่มีนะ อันนี้แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจของกระทรวงการคลังนะครับที่เอาแบงก์ภายในสังกัดเนี่ยมาช่วยปล่อยกู้เพื่อช่วยผู้ประกอบการจริงๆฉะนั้น REIT buyback ตัวแรกของประเทศไทยนี้มีสปอนเซอร์มี backup ที่ดี เรา filing กลตกลตก็ filing ให้เร็วกว่าเวลา filing ปกติ เกินครึ่งหนึ่งเลย คือเร็วมากนะครับ ฉะนั้นเป็นเป็น initiative หรือเป็นความตั้งใจที่ดีมากของรัฐบาลนะฮะ
ครับอ่ะเพราะฉะนั้นสรุปอีกหน่อยนึงว่าจุดเด่นในการลงทุนของ REIT ตรงนี้เนี่ยเป็นอย่างไรและจะซื้อได้ที่ไหนอย่างไรฮะครับ
จุดเด่นของการลงทุน REIT ตัวนี้คือเป็น REIT สั้นที่ทำลักษณะคล้ายๆหุ้นกู้นะครับ ถ้าเราไม่คิดมากเราถือหุ้นกู้จนครบอายุ สามถึงห้า ปีเราได้ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวนี้เป็นกรรมสิทธิ์หุ้นกู้ที่มีหลักประกันนะครับ เป็น freehold ก็คือที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะครับ แล้วก็อยู่ในทำเลทองตรงแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระนครนะ มันตรงข้ามไอคอนสยามซึ่งอยู่ฝั่งธน ตัวนี้สะดวกมากคมนาคมได้หมดทั้งรถรถรถไฟฟ้าเรือ และก็ตัวนี้มีกลุ่ม Marriott จริงๆมันคือ Sheraton Royal Orchid Sheraton แต่ Marriott มันอยู่ใต้เครือ Marriott ซึ่งเป็นกลุ่มโรงแรมที่ใหญ่ที่สุดของโลก ซึ่งซึ่งถ้าเราดูโรงแรมแถวราชดำริเอ่อ เซนต์รีจิสหรือโรงแรม Ritz Carlton เนี่ยอยู่ใต้กลุ่ม Marriott หมด มีมีห้องนอน หนึ่งจุดสี่ ล้านห้องทั่วโลก นะครับ แล้วก็มีหลักประกันการเช่าที่แน่นอนนะครับ เรามีการวางมัดจำพิเศษเพื่อจ่ายดอกเบี้ย เพื่อจ่ายปันผล นะครับ ให้กับผู้ลงทุนในกอง trust ฉะนั้นใน สาม ปีแรกเรามองว่านักท่องเที่ยวยังมา ปีที่พีคที่สุดนักท่องเที่ยวมาเมืองไทยประมาณ สี่สิบ ล้านคน ถ้าปีหน้ามาได้ สิบ ปีต่อไปมาได้ ยี่สิบ ปีที่สามมาได้ สี่สิบ เราก็ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะว่าเราแทบจะการันตีคูปองตัวนี้ให้ ฉะนั้นปันผล สาม ปีแรกไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ นั้นฉะนั้นมีรายได้ค่าเช่าที่คงที่นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเจ้าเจ้าของทรัพย์สินเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ แล้วก็สิ่งที่สวยงามที่สุดก็คือจาก REIT ที่อายุ ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วเราก็ไม่รู้ว่าคนจะเติมสินทรัพย์เข้ามาใหม่ทำให้อายุมันมากขึ้นเรื่อยๆ และความที่เป็น leasehold เนี่ยการจ่ายดอกเบี้ยมันก็คือเหมือน amortize เอาเงินต้นมาจ่ายบวกดอกเบี้ย ตัวนี้เนี่ยมันเป็นคูปองที่มาจาก freehold ล้วนๆนะครับ แล้วก็ มีเงื่อนไขซื้อคืนจากเจ้าของเดิมในราคาที่กำหนด และเวลาที่กำหนดที่แน่นอน อันนี้ผมว่าเป็นประโยคหลักของคำว่า REIT buyback นะครับ มีการตกลงราคาและเวลาซื้อคืนที่แน่นอน นะครับ
อืม ครับผมอ่ะนะฮะ สนใจจะจะจะซื้อยังไงฮะคือตอนนี้ ไอ พี โอ ไปเสร็จเรียบร้อยยังฮะ
ไอ พี โอ เมื่อต้นสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ไอ พี โอ สองอาทิตย์ก็จะจบวันศุกร์ที่เก้าเนี่ยนะครับ จริงๆตัวนี้เนื่องจากเราทำขายให้ประชาชน ขั้นต่ำคือ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้น นะครับ แล้วก็รู้สึกจะมีเบอร์ตอนท้ายนะครับ ก็ติดต่อได้ที่บลจ.วันนะครับ ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า แปด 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 กดหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะ เป็น ตัวที่จะประดับพอร์ตของท่านนะครับผมว่าเป็นอะไรซึ่งเราจะมองเป็น REIT ก็ได้เป็นสินทรัพย์ alternative ก็ได้หรือเราจะมองเป็น หุ้นกู้ก็ได้นะครับใครที่คิดว่าตอนนี้หุ้นอาจจะขึ้นมาสูงแล้วพอสมควรแต่ว่าก็ไม่อยากเอาเงินไปฝากเพราะว่าดอกเบี้ยต่ำตัวนี้ก็จะเป็น ทางเลือกอีกทางหนึ่งที่ทำให้ยิวในพอร์ตของท่านเนี่ยมัน smooth นะครับ
อืมครับผมอ่ะนะฮะเพราะฉะนั้นก็ก็ไปติดต่อได้ยังติดต่อได้อยู่เอาผมผมขอสอบถามอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยเปิดขายแล้วเป็นเป็นไงความความความสนใจแต่ละคนเข้ามาเป็นยังไงฮะ
ดีครับก็ตั้งแต่อาทิตย์แรกเราก็ได้เงินเข้ามาสองในสามแล้วนะครับก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างสูงและเร็วมากๆนะครับจริงๆเราก็เริ่มขายตัวนี้ตั้งแต่ ก่อน ไอ พี โอ เราก็ต้อง pre pre sale ทางทางพวกสถาบันพวกอะไรอยู่แล้วนะครับก็ก็มาเกินสองในสามนะครับในในอาทิตย์แรกถือว่าขายดีนะครับใครที่เป็นแฟน REIT อยู่แล้วเนี่ยเขาเข้ามาเลยเพราะเขาบอก แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วมีหลักประกัน และสั้นๆอย่างนี้ฉันไม่เคยเห็น
เก้าปีนะ อ่า
นะแฟนแฟน REIT แฟน REIT นี่มาเร็วและมาค่อนข้างแน่นนะครับแต่ว่าเราตอนนี้เราก็เจาะคนที่ลงทุนหุ้นกู้คนที่เคยซื้อบอนด์หรือ บี อี ของ Property Perfect ก็คือเจ้าของเนี่ย ก็ก็เขาเองเขาก็ชินกับ บอนด์ของ บริษัทนี้แล้วก็วิเคราะห์บริษัทนี้มาเขาก็มาลงทุนด้วยนะครับฉะนั้นก็ได้รับความสนใจที่ดีมากครับ
อือฮึ มีขั้นต่ำไหมฮะ
ต่ำหมื่นบาทเองครับ บอกว่าเราระดมทุนจากประชาชนจริงๆรอบนี้คือ หนึ่งหมื่น บาทสามารถซื้อได้เลยนะครับสินทรัพย์อาจจะ ถ้าดูแล้วความเสี่ยงอาจจะดูเยอะกว่า พวก ไอ พี โอ กองทุนทั่วไปที่กองทุนตราสารหนี้บางกองเนี่ยขั้นต่ำอย่าง ห้าแสน เลยนะครับตัวนี้นี่ถึงแม้ว่าความเสี่ยงอาจจะดูสูงแต่ว่าวิธี structure มัน structure ให้มีหลักประกันน่ะมันก็เลยสามารถขายสู่ประชาชนได้ครับฉะนั้นหมื่นบาทเองลองใคร
อืม
เพิ่งจบใหม่ก็ลองจิ้มดูได้นะครับ ตั้งแต่เด็กหรือผู้ใหญ่ที่อายุเยอะต้องการปันผลที่สม่ำเสมอนะครับไม่ต้องสนใจว่าราคาในตลาดไปตรงไหน ก็สามารถซื้อได้เพราะว่าธรรมดาถ้าเราซื้อ
อืม
REIT ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยเราจะต้องกลัวแล้วว่าราคาตลาดอยู่ตรงไหนเหมือนช่วงโควิดเนี่ยเราเห็น REIT หลายตัวตกมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ตัวนี้เราไม่ต้องสนใจถ้าเรามองด้วยด้วยมุมมองว่าเราจะถือ ครบห้าปีเนี่ย หรือถ้าลูกค้าไอ้ถ้าเจ้าของมาซื้อคืนสามปีเนี่ย เราก็ไม่ต้องสนใจราคาเลยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าราคาเขาซื้อคืนคือเท่าไหร่
อืมนะฮะแปดเปอร์เซ็นต์สามปีคือถ้าเกิดว่าตามหลักกฎเจ็ดสิบสองนะ อ่ากฎเจ็ดสิบสองเนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดว่าได้ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าเงินของคุณขึ้นเท่าตัวในประมาณสักเก้าปีมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสียดายได้ห้าปี
ใช่
ไม่เป็นไรก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่
ใช่ ต้องต้องคิดซะว่าพอได้มาแล้วเอาไป
นะครับ
compound ทำอะไรก็อาจจะเร็วกว่าเก้าปี ใช่ไหมมีมีดอกเบี้ย
อ้าว
อืม
มาแล้วทบไปแล้วก็ compound interest ก็อาจจะได้ประมาณห้าปีเหมือนกัน
ครับผมอ้าวคุณเจมส์มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
ดิฉันกำลังจะกดโทรแล้วค่ะ <laughs>
จะกดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบอร์ผมหลังไมค์เดี๋ยวผมให้น้อง customer service โทรไปเลย
ถัดไป ครับผมอ้าววันนี้ขอบพระคุณมากๆครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ